โอ้ทุกคนเช้าวันอาทิตย์ ทุกคนสวัสดีตอนเช้าที่ โรงแรมของพวกเราเนาะเทิงดาดฟ้า แต่ไปเบิ่งวิวกันเช้าวันอาทิตย์เนาะมื้อนี้ พูดนะ นี่จะเป็นโรงแรมนี่จะเป็นบ่อนนั่งบ่อนนั่งเนาะ อันกินข้าวกินข้าวเช้าของโรงแรมเนาะทุกคน ทางเทิงจะเป็นสกายบาร์เนาะ มื้อนี้ฮานอยอากาศเย็นดีมื้อนี้ ต่างจากมื้อวานนะมื้อวานนี่ร้อนร้อนโอ้แฮมมันก็มีสกายบาร์คือกันงามเลย เนี่ย มันไผก็พากันมาย่างลิ้นอยู่แคมป์ทะเลสาบเนาะ เดี๋ยวเราจะย่างไปที่ วัดเซินกวัก วัดเซินกวักนี่เนาะย่างไปเลาะถ่ายรูป แล้วก็จะไปพิพิธภัณฑ์โฮจิมินห์บ่อหยังต่างๆเนาะในมื้อนี้ แล้วตอนแลงมาก็จะไปขี่ ไปขี่อันนั้น ขี่รถชมเมืองเนาะ ขอให้ฝนบ่ต้องตกก็ยังไคนะทุกคน เพราะว่าถ้าฝนตกแล้วไปลิ้นยากเนาะ แม่ตึกสูงๆสูงๆทางนั้นเลย ว่าโรงแรมตัวนั้นงามขนาดเลยโรงแรมหยังวะ โอ้ทุกคนเช้าวันอาทิตย์ ของเมืองโฮจิมินห์เลยของเมืองเงินฮานอย เราจะย่างไป วัดเซินกวักกันนะทุกคนตอนนี้ เราจะย่างไปวัดเซินกวัก ป้านักท่องเที่ยวคนหลายเลย
Yeah, but I'm like uh, really good at like uh,
ยามเช้าวันอาทิตย์เด้อนี่ทุกคนวุ่นวายขนาดเลย เพราะวันนี้ บนทะเลสาบ หวานเกียมเขาจะปิดทางเนาะ บ่ให้รถเข้า ให้แต่คนย่าง ร้านอาหารก็เปิดปกติเลย คน มานั่งกินแต่เช้าก็มี ร้านนี้นี่หวะ เออ อันนี้ห้างขายเครื่องแมกเนตเต็มเลยทุกคน งามขนาด โอ้วันอาทิตย์คนมายังเลาะลิ้นหลายเนาะ นักท่องเที่ยวกันหลายขนาดว่า นี่มันวัด เนาะจะย่างเข้าไปวัดข้างในพุ่นน่ะ คนมาแลนอีก นี่คือบนหาย คนมากหลายเลย อันนี้เป็นวัดอย่างอันนี้ วัดเสินกวักว่ะ คนหลายขนาดเลย เดี๋ยวนี้ต่อ วัด ว้านักท่องเที่ยวหลายขนาดเลย ให้ทุกคนเขาจะเข้าไปทางวัดเสินกวักกันเนาะอะไรเนี้ย มันเนาะวัดเสินกวัก อืม นักท่องเที่ยวโคตรหลายเลย โซทาเพราะว่ามันจะมีโซตอนกลางคืน เต้งเต้ง กลางคืนมันมีโซ วันเสาร์ โซทาวันเสาร์เนาะ อืมจะเป็นแบบนี้กลางคืนงามขนาดเลย นี่ทุกคนครับพี่ข่าวชมคนละห้าสิบพันดงเนาะ ในการเข้าไปวัดอันเนี้ย เข้ามาวัดเสินกวักเนาะ คนหลายขนาดเลย หลายสุดๆเลย วัดเสินกวักเนาะ เป็นทะเลสาบ ເປັນວັດຂອງນິກາຍພຸດເນາະ ແຕ່ພຸດແບບບໍ່ແມ່ນລາວ ພຸດສະໄຕຈີນອັນນີ້ ເປັນວັດ ไอ้เต้งไปยืนถ่ายรูปอยู่คนนะเต้ง เห็นอันนั้นพร้อมเดี๋ยว มันจะมีอันนั้น เนี่ยมันจะมีอันนั้นนะ เจดีอยู่ข้างกลางน้ำอะนะ โอ้ทะเลสาบใหญ่ขนาดเลย บอลถ่ายรูปแบบนี้ คนบักหลายเลยทุกคน เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในกัน ว่าวัดเซินกวกเป็นจั่งใด ข้างใน สามารถเข้าไปได้เลยเนาะ โอ้ภายในวัดจะเป็นหินแบบนี้เนาะ เอาห้ามถ่ายรูป ป้าแต่มันมันก็ใหญ่เลย ห้ามถ่ายรูปได้นี่เดี๋ยวออกไปนอกดีกว่า เฮ้ยทุกคนโซนทางในก็จะห้ามถ่ายรูปนะครับ แต่โซนนอกนี่ถ่ายรูปได้เนาะ นี่ อ๋อตัวนี้นี่เองที่เป็นเตาที่ว่า เป็นประวัติของเขาเจ้าเนาะที่ว่าเตา ได้เอาดาบมาให้ จักรพรรดิ ตอนนี้ฟังเขาเจ้ามาอีกทีเนาะ เตานี่ได้คาบดาบมาให้จักรพรรดิ จักรพรรดิอันนั้นเอาไปสู้รบกับจีนเนาะชัยชนะมา หลังจากนั้น จักรพรรดิเอาดาบมาคืนให้เตา แล้วเตาก็ หายลงไปทางทะเลแล้วทุกคนเนาะ อันนี้เป็นประวัติของเตา เดี๋ยว ตัวเตาแบบนี้เองเนาะ ป้าปั้นคือขนาดเลย คือแท้คือว่า โคตรคือเลย เนี่ย วัดเซินกวงจะเป็นประมาณนี้ทุกคน เป็นอยู่กลางทะเลสาบเลย ใช่ปะ เขาจะเอาใส่เฮ็ดใส่แก้วแบบนี้งามนะทุกคนเนาะ ทะเลสาบหวานเจี๊ยมเอิ้นว่าทะเลสาบคืนดาวนะทุกคน อ่า นี่แหละ ประวัติ โอ้ยคนหลายขนาดเลย ย่างไปจากกระติดแต่คน เต็งบ่ถ่ายวะ เนาะ มีสองตัว จะแม่นทันแล้วไปบัดนี้ออกไปนอกกันบ่มีหยัง คนหลายแล้วล่ะ มีบอลถ่ายรูปบ่ล่ะ อุ้ยเต้งอันนี้งามเว้ย งามดี อากาศเย็นดีขนาดเลยทุกคน อ้อมรอบของวัดเนาะก็มี ต้นไม้มีอย่างเต็มเลย นี่อันนี้เป็นบอลอย่างวะ บอลขายเครื่องก็จะที่บอก มันกับโบมีอย่างนะทุกคน ไม่ได้ยางเข้ามาเบิ่งวัดสิเนาะ คนละห้าหมื่นดง คนหลายขนาดเลย ว้าวมีป่าพร้อมอีก มีป่าครับ คนว่าไงหลายเลย โอ้ทุกคน บ่มีหยังเนาะมีแต่เข้ามาเบิ่ง ตัวเต่าซื่อๆ กับวัดแล้วก็เตรียมตัวออกไปนอก คนบักหลายเลย นี่มัน ขัวแดงเนาะนี่ ขัวแดง เด้ประวัติมาเลยเด้ เต่า เต่าคาบดาบ โอ้ยอากาศเย็นดีขนาดเลยมื้อนี้ ไทยเลยเนาะ มีอื่นไทยกับมีเขายังบ่ได้ไทย ทะเลสาบ มีคนมาย่างรอเต็มเลยทุกคน นะ แต่ก็บ่มีหยังเนาะเป็นวัดซื่อๆแต่มันเลาะลิ้นวัดเนาะ ไปเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปสถานที่ต่อไปกัน สถานที่ต่อไปก็คือ วัดคือเก่าเนาะทุกคน แต่บ่ฮู้ว่าวัดหยังเดี๋ยวไปเบิ่งกัน คนหลายสุดๆเลย อยู่ภายนอกของวัดนะทุกคนกะ มีคนขายเครื่องอย่างกันเต็มเลย ภายนอกของวัด เนี่ยบ่ฮู้ว่าขายอหย่างแหน่ ตุ๊กตา ตุ๊กตาเสียบไม้ เป็นขนมที่บอก ให้เป็นตลาดนัดเนาะ ภายนอกของวัด โอ้คนบักหลายเลย นี่ว่า อันนี้เป็นตลาดนัด เป็นไนท์สตรีทแล้วเขาต้องขายเครื่อง อันนี้มันรูปปั้น รูปปั้นอย่างกับบุฮูเลย เป็นภาษา เป็นภาษา โอ้ มีแต่งามๆ ลาซินโฟเนียเดลีโอในการลาซินโฟเนียคือกัน มันง่ายๆเลย ขายเกิบ ปะ นี่เป็นตลาด ขายเกือบราคาถูกว่ะเต้งได้เกือบสู้แบบเจ้าเลยเด้ เต็ม คือที่ถูก โอ้ยฮ้อน คือที่ถูกยังวะ ร้านคนเต็ม กระเป๋าเดินทางกับมีขายเต็มเลย North Face วันนี้มันคาเฟ่ เจ็ดสิบเจ็ด ลอตโซ เฮ้ยมีเซเว่นดิทุกคน คือเราบ่มีเซเว่นเด้ เซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ในนี่เอง วุ่นวายขนาดเลยได้ยินแต่เสียงแก่ ยินแต่เสียงแก่รถ อ่าขายแบบนี้ ได้เต็งบ่มีเซเว่นนะเซเว่นอยู่นี่เด้ วันอาทิตย์วุ่นวาย นักท่องเที่ยวหลาย
นี่จะมาขับที่ขีดแล้วมาหารถ
รถเมล์ก็หลายนะ บ้านเขาเจ้า อ๋อรถบรรทุกติดเลย รถทัวร์นักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวก็มาหลายหลายเวียดนาม ทุกคนเบิ่งเฮือนทางหน้านี่นะ มีแต่แมทฝ่ายก็เป็นเฮือนได้พูนะ วันนี้นะ น้อยแท้น้อยว่ะ น้อยให้น้อยว่ะ ตอนนี้เรากำลังรอรถเนาะเพื่อจะไปทันงอก ทันกวักทันกวัก temple เนาะ ทันทันกวักพาโกด้าเนาะ กำลังรอรถ เห็นมัน street art อีกแล้ว